สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ YouTube นะคะศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจณี ค่ะ พี่น้องศรัทธาวันนี้นะคะ พามา ดูบรรยากาศนะคะ ในวัดก่อนที่องค์หลวงตาท่านจะมานะคะ โอ้ศรัทธาดีใจนะคะอ๋อมากวาดถนนไว้คอยเลยนะคะนี่วิวทิวทัศน์สวยงามมากอยู่ในป่าปาล์มนะคะ เป็นที่พักสงฆ์นะคะ ที่พักสงฆ์เนาะเพิ่งสร้างใหม่นะคะ โอ้
โมนตัวใดก็ขาร้อยเอาไปให้อีโมตั้งหลายตัวหรอกขาร้อย
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้เตรียมพร้อมเลยค่ะ
จ้าเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วค่ะ
เตรียมพร้อมที่นี่มีแต่คนอีสาน
คนอีสานบ้านเฮาจ้า
มีแต่คนอีสานอ่ามาพี่มาจากไสค่ะ
อยู่อันติ๊กอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อหนูก็อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
จ้าสาวบุรีรัมย์
มีมีหลายจังหวัดค่ะบุรีรัมย์ศรีสะเกษชัยภูมิ
เอามาค่ะ โอ้บุรีรัมย์ศรีสะเกษชัยภูมิมาพอพี่น้องเนาะพี่
จะมาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นี่ละจ้ะ
อืม อันนี้เอิ้นเอิ้นว่าหยังเนาะค่ะ
อันนี้วัด
วัดป่าสุขใจ
วัดป่าสุขใจ
สำสำนักสงฆ์วัดป่าสุขใจ
สำนักสงฆ์วัดป่าสุขใจอ่าอยู่ในตำบลนาคาอำเภออำเภอเด้อค่ะ
อำเภอสุขสำราญ
สุขสำราญจังหวัดระยองเนาะค่ะเนาะ
ระนองค่ะ
ระนองหนูหลงตลอดเลยระนองนี่ <laughs> ระนองเนาะค่ะอยู่นี่
วัดวัดหลวงพ่อสงบ วัดหลวงพ่อสงบ
วัดหลวงพ่อสงบนะคะแต่วัดชื่อสำนักสงฆ์วัดป่าสุขใจนะคะเออถ้าอีกสามนาทีหนูจะถามใหม่นะคะ <laughs> เพราะว่าหนูเป็นปลาท่องหนูลืมไงอ่าโอ
น้องอ้ยู่จังหวัดใดนี่
ค่ะ บุรีรัมย์จ้ะ
บุรีรัมย์อำเภอหยัง
บ้านกวดค่ะ
อ๋อ โอ้ยบ้านกวด
อำเภอบ้านกวดค่ะ
บ้านแฟนอยู่บ้านโนนดินแดง
โอ้จ้ะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่บ้านกวดค่ะ
ไอไอ
รถมันอยู่บ้านกวด
ค่ะ
เลยเป็นนะทั้งนั้น ต้นไม้หลาย
ค่ะทางนี้ต้นไม้หลายแล้วก็ภูเขางามแห้งหนูมัก
พันพันพันเริ่มธุดงค์มาจากไสนี่
งามงาม อ่าธุดงค์ธุดงค์ปีนี้อ่าขี่รถจากนครพนมจ้ะแล้วก็มาลงอยู่ภูเก็ตแล้วก็ตอนนี้ก็เดินจากภูเก็ตนะคะแล้วสิกลับนครพนม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไปสิ้นสุดสิ้นสุดตอนใดนี่ตรงใดนี่
นครพนมค่ะกลับวัด
ธุดงค์ฮอดพุ่นเลย
แม่นค่ะกลับวัดเลยปกติสิไปกับกลับอ่าปีปีกายบางต้นปีกะจากจากนครพนมไปสามเหลี่ยมทองคำเชียงรายแล้วก็จากสามเหลี่ยมทองคำกะกลับนครพนมสองพันกิโลค่ะ
จะเป็นวาสนาเป็นบุญ
ถูกคนนะกับบุญ เพิ่นได้มาโปรดทั้งนี้เนาะ
ค่ะ
เบิ่งอันนี้ก่อน ข่อยนะนี่เนาะอยากตามก็ยังตามเพิ่นยังหนูจะสาธุสาธุ
ค่ะ อ่า ค่ะกับหนูกับจังเสียค่ะคันแม่นทางบ้านยากกะกลับคืนคราวนึงก็ขึ้นมาใหม่ก็ส่งหลวงตาฮอดวัดอะค่ะทุกเที่ยว คันบ่ส่งมัน
กินฮอดภาพนี้เดี๋ยวได้กินฮอดภาพนี้เดี๋ยวได้เมืองระนองค่ะ
เงินละนองเนาะพี่น้อง
วัดสุขใจวัดสุขใจ
พี่น้องเพิ่นดีใจเนาะพี่น้องค่ะก็ดีใจคือกันค่ะ
วัดหลวงพ่อสงบ
ดีใจกับพี่น้องนะคะที่ท่านได้มาพักที่นี่เนาะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอรับหลวงตาท่านนะคะ นู่นพี่นันไปก่อนหนูแล้ว เป็นวัดอ่าที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่นะคะ โอ้ โหนี่ไงน้ำตกพี่เนาะ
เนี่ยเขาใช้น้ำที่นี่ให้เราอาบเออ
อ๋อน้ำที่นี่ใช่ไหมพี่นัน นี่
น้ำใสนะ
อ๋อตอนนั้น อ๋อนี่ไงไอแหล่งน้ำนั่นตรงที่หลวงตาจะจำวัดตรงแหล่งน้ำตรงนั้นนะคะพี่น้องที่เราเห็นน้ำนะคะ
เนี่ยน้ำที่เราอาบกันเนี่ย
อ๋อน้ำไปจากนี่น้ำไปจากนี่ เย็นน่าดูเลยเนาะพี่นันเนาะ
เย็น เนี่ยไหลไปหนึ่งไปอ่างเก็บน้ำ
ก็เราก็มากับไกด์นันนะคะ <laughs> เรามากับไกด์ ไกด์ไกด์อย่าไปยืนอย่าไปยืนมอหลายไกด์เดี๋ยวมันจะเหี่ยลงนั่นน่ะ
โอ้ยนี่ตกไปนี่ขาหักเลยนะ
ไม่ขาหักหรอกคอจะหักเลย อ่ะเดี๋ยวคอยไปรับหลวงตากันจ้าไปกับพี่นันค่ะ ก็บรรยากาศที่นี่นะคะอุ้ยต้นยางทำไมสวยจังเลยสูงเนาะ เดี๋ยวคุณเทวดาใจเย็นๆจ้าหลวงตาจะถึงวัดแล้ว ฝนนะคะโปรยปลายเม็ดลงมาแล้วนะคะ
ไม่ตกหรอก
ใจเย็นๆคุณเทวดา
เชื่อ ไม่ตกหรอกเดี๋ยวท่านถึงวัดค่อยตก
ให้หลวงตาท่านถึงวัดก่อนจ้า เนี่ย
นี่มันเลยสุขสำราญไหมยัง
มันยังไม่ อำเภอสุขสำราญเราผ่านมาแล้วนี่
ผ่านมาแล้วใช่ไหมผ่านมาแล้วก็ไปที่เนี่ย
ไปกระเปอใช่ไหม
ปอกระปอกระปอกระปอ
กระเปอกระเปอ กระเปอ
กระปอ
มั่วตลอด สุขสำราญผ่านมาตั้งแต่นู่น ช่วง สุขสำราญช่วงช่วง สายสายเกือบเที่ยง บรรยากาศนะคะพี่น้องวิวหลักล้านนะที่นี่ที่นี่วิวสวยเนาะพี่นันเนาะ
สวย
อยู่กับภูเขา แต่เป็นคนอีสาน นะคะเป็นคนอีสาน เยอะมาก อ่ะพี่ๆกู้ภัยคันแรกคันนี้เป็นคันแรกนะคะห่างจากหลวงตาประมาณ เอ่อห้าสิบหกสิบเมตรนะคะ
มาตอนเย็นน่ะ
ก็มาตอนมาตอนค่ำ
อ๋อตั้งขำนะ
มั่วเลย มาตอนค่ำ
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 โอ้ อีสานวันละคำ
พระอาจารย์มาตอนค่ำ
คำ <laughs> วันอีสานวันละคำบอกถามทุกวันนะพี่น้องแต่ไม่จำสักที ถามทุกวันไม่จำสักที
มื้ออื่นนี่กับพรุ่งนี้ฮะมื้ออื่นเนี่ย
มืออื่นพรุ่งนี้ ค่ะให้ชมบรรยากาศนะคะเรามารอรับองค์หลวงตาท่านเดินมาประมาณ อ่าสองร้อยเมตรได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นด่านนะคะ คุณพี่ตำรวจพี่นันปักหมุดให้หนูอ่ะพี่นันรู้ไหมพอมาถึงทหารปุ๊บมันบอกหนูเลี้ยวขวาเลี้ยวขวายังไงบ้านคนโอ้ยหนูละงงหนูก็ถามพี่พี่
เวลาบอกไม่จบ
เนี่ยเขาปักหมุดมาให้หนูเขาบอกว่าให้หนูเลี้ยวขวาน่ะเลี้ยวขวายังไงพี่มันเป็นบ้านคนเขาบอก เอ้าแล้ววัดอยู่ตรงไหนนู่นพี่ลงไปอีกแล้วเป็นไหน
นิดเดียวเอง
เป็นสังกะสีตรงนี้เด้อเขาบอกโอ้ ตอนพี่ปักหมุดพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ได้
เออ แม่นี่นะคะคนปักหมุดให้หนูหลงทาง
ไม่มีปักหมุดก็ไปปักที่วัดนู่นนะ
คนปักหมุดให้หนูหลงทางนะพี่น้องมาถึงค่ายทหารนะคะ บอกเลี้ยวขวาพี่น้องเอ้ยเลี้ยวขวาแม่เลี้ยวขวาเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นพี่น้อง พี่นันนี่ มั่วตลอดนะคะสองโลหกขีดค่ะสองโลหกขีด ฉายาพี่นันนะพี่น้องพี่พี่นันรู้ไหมว่า อ่าในคณะตั้งฉายาพี่นันว่าอะไร สองโลนันสองโลนะพี่น้อง สองโลตลอดนะคะหลวงตาบอก ใช่ไหม หลวงตาไม่ค่อยเชื่อพี่นันนะคะ ท่านจะสงสัยท่านจะจัดการพี่นันออกแล้วพี่นันมั่วตลอดนะพี่น้อง เขาเรียกในในในทีมเขาเรียก พี่นันสองโลสองโลตลอดนะคะแปดโลก็บอกสองโลสิบโลก็บอกสองโลนะคะ เขาก็เลยตั้งฉายาแกเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะคะแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทั้งช่องใหม่นะคะอ่าศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีแล้วก็ช่องเก่า YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ